เทสชุดกันไฟเกินนะครับกับรถนะครับ 13.9 นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต วางกล้องแป๊บหนึ่งนะ มือไม่พอ นี่นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทมือนะครับ ไฟจะนิ่งอยู่ที่ 13.9 นะครับ ถึง 14.2 นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ไฟเลี้ยวให้ดูนะครับ ตอนนี้ไฟลงไฟเลี้ยว ใช้ได้นะครับ แต่ไฟเลี้ยว ซ้ายยังใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต่อวงจรไม่ครบนะครับ แป๊บนึงครับ อันนี้เราต่อคร่อมไว้นะครับ เราต่อคร่อมให้มันเป็นผ่าหมากนะครับ ก็คือ จริงๆเราต่อข้างซ้ายนะครับ ให้ข้างซ้ายนะครับ มันจะคานะครับ เพราะว่าวงจรไม่ครบ นะครับ แต่ข้างฝา เดี๋ยวจะทิ่มข้างฝาให้ดูนะครับ ขอโทษนะครับ มือมี ข้างเดียว นะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ฝาก็ติดนะครับ ไฟสูงก็ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะตบเกียร์ให้ดูนะครับ ตบเกียร์นะครับ ชุดกันไฟเกินนะครับ ความเร็วขึ้นมาที่5นะครับ 2นะครับ 3นะครับ 4นะครับ ล้อหมุนอยู่นะครับ อยู่ที่10ตบเกียร์1นะครับ มันจะลนมาที่5นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เบิ้ลเครื่องนะครับ เกียร์ว่างนะครับ เข็มจะไม่หมุนนะครับ ถ้าเร่งเครื่องเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะตบเกียร์1นะครับ โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณครับ